สวัสดีค่ะนาตาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าตา
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะงวดเบิ่งหันกับเขาค่ะเด็กเพิ่นตัดเอาเนาะน้าตาเนาะ
038เนาะ
ค่ะ
ค่ะอายุเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่า หน่วยบางหันนาตาฝันว่า ขับรถชนต้นไม้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าป้ายรถกับอายุนาตาก็เอาศูนย์ใส่จังซี้นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คันตัดก็คือได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเอาเนาะ
อืม
มื้อนี้น้าตาฝันว่าจังไดก็เล่าเรื่องความฝันให้เพิ่นฟังหนะคะ
นาตาก็ฝันคืนวันพระเนาะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
คืนวันพระเนาะ กะนาตาก็ฝันว่า จะไปธุระกับเอื้อยเนาะไปธุระก็ประมาณว่าไป
ค่ะ
เดทนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอื้อยนั้นเราขับรถหกล้อเราไป
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆอันเอื้อยเราอันขับรถบ่เป็นในความเป็นจริงอะนะแต่ว่าในความฝันนั้นเราขับเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ในความฝันนั้นคือจังมีหมู่นั่งไปไอ้ทั้งท้ายรถนะทั้งกระบะรถหกล้อข้างหลังน่ะหลายคน
ค่ะ
บาดนี้ไปฮอดกลางทางไปฮอดกลางทางนี่มันจะมีรถเก๋งคันหนึ่งมันมาเสียรถ หกล้อนะ
ค่ะ
เอื้อยเราก็เลยแบบมึนจังซี้นะว่าขับจั่งใดมาเสียจังซี้นะ
มาเบียดกัน
แม่เราย้านแบบ ย้านมันเกิดอุบัติเหตุสินะเราก็ท่ารถเก๋งอะนะ
ค่ะ
ก็ในความฝันน่ะตาก็เอ้ยสร้างเขาแล้วแล้วไปก็ขับไปต่อ บัดนี้รถเก๋งคันนั้นมาแล้วรถเก๋งคันนั้นน่ะตามมาด่าในความฝันเนาะตามมาด่าบัดเอื้อยเราจะหายนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะหายเราก็เลยกระโดดออกจากพวงมาลัยรถแหม
ค่ะ
รถหกล้อนั่นกระโดด
ค่ะ
ข้ามไปอันไปได้ไปเถียงกันกับรถเก๋ง
ค่ะ
บางที รถหกล้อมันก็เลยเสียหลักลงข้างทาง
ค่ะ
ลงไปไปนำแบบในป่าในดงนั่นแหม
อืม
ลงไปแต่ว่าบ่ทันกวนเด้ลงไปเรื่อยๆอู้ไปบูบูบูป่าไปเลยนะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ไปโดนเติบเนาะอู้กะ
ค่ะ
หน้าตาก็เลยว่าอู้ตายแท้ๆตายแท้ๆละในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
บ่รอดจักคนดอกนี่นี่ก็เลยว่า
อืม
สิเฮ็ดจั่งใดน้อก็เลยว่าบาดนี้หน้าตาก็เลย แบบว่าหน้าตามันสินั่งอยู่ข้างหลังรถได้ตอนแรก
บ่ได้นั่งหน้า
บ่ได้นั่งหน้านำเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อคันบ่หาวิธีแก้นี่ตายแท้ๆหน้าตาก็เลยตัดสินใจ อันปีนรถนะปีนรถเข้าไปฟังคนขับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปแบบบังคับพวงมันให้แบบบังคับยากอยู่เด้
ค่ะ
บังคับแบบให้มันอยู่น่ะนะ
ค่ะ
แล้วมันก็บ่อยู่เบรกจั่งใดก็บ่อยู่ไปเรื่อยๆไปแบบบูป่าบูดงไปนะ
อืม
ก็เป็นคอยบาดนี้ไปฮอด นั้น กดว่ามันสิเป็นเหวสูงแหละเป็นเหวแบบคนที่ตกลงไปก็คือตายเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยหน้าตาก็เลยแบบ ที่จังไดเราก็เลยตัดสินใจหักพวงมาลัยนะ
ค่ะ
หักพวงมาลัยออกแบบหักมือไป พอหักปุ๊บไปปุ๊บ เอ้าก็รถจอดอะมันเป็นวัด ก็เลยเป็นวัด
เลี้ยวรถออกเป็นวัดเลี้ยวออกจากเหว
แม่น แม่นออกจากเหวอะไปปึ๊บ ไปเป็นวัด
ค่ะ
เป็นวัดบัดนี้ก็มี พอรถจอดปุ๊บก็โซเลกันเนาะพากันลงมาจากรถคุยกันโอ้ยว่าแบบรอดตายกันเสียนะ
อืมโซเล
บัดนี้ก็มีไอ้แม่ใหญ่คนหนึงเพิ่น คิดว่าเพิ่นไปจังหันนะไปจังหันแล้วก็ลงมาจากศาลาวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาถามเนาะแล้วก็โอ้ยเป็นอีหยังกันแล้วว่า
ค่ะ
มันจะจังได้แล้วคือได้มาฮอดพี่เพิ่นว่านั่นนะ ก็เลยว่าโอ้ย อันรถอันมันตกคลองมันลงข้างทางมาเรื่อยๆว่า มันก็มาเรื่อยๆนี่แค่ตัวมันอัน บ่ไปได้เลยก็เลยว่าจังซี่นะหักพวงมาลัยมาแล้วก็ว่าโอ้ยนอนนี่คันตกลงไปหันมันเป็นเหวได้นั่นแล้วว่ะ
อืม
เป็นเหวบ่ย่างเด้เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็เลยคุยกับเราโอ้ย ก็เลยคุยกับเราว่าโอ้ยหนูก็พยายามควบคุมรถอยู่แต่ว่าหันแบบ พยายามที่สุดก็เลยหักมาแต่ว่าก็มาขอวัดนี่ล่ะก็เลยว่า
อืม
ค่ะ
เราก็เลยว่าเราก็มาว่าโอ้ใกล้ตัวนอกบ่เป็นหยังแล้ววะเราก็เลยว่ามาหลายคนอยู่เนาะคือสิเมื่อยคือสิตกใจระวังสิเราก็เลยเอิ้นไปกินข้าวนำมาพากันไอ้ถึงมากินข้าวกินน้ำก่อนแล้ววะ
ค่ะ
อยู่ศาลาแล้ววะ ก็เลย พากันไปกินเหล้าไปกินข้าวน้ำเหล้าวันนี้ แล้วก็ด้วยกันเราก็เลยพาว่าอันก่อนสิมาก็พากันทำบุญทำหยังก่อนว่าเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยพากันแบบย่างออกไปเบิ่งวัดจังซี้บัดนี้ก็ไปเห็นไปไหว้คล้ายๆว่าเป็นเจดีย์เจหยังซี้นะ
ค่ะ
ก็ไปขอพร
ค่ะ
ก็เลยเห็นงานนะ
อืม
แต่ว่าไปโหดแล้วก็หลอดตายโซเลกัน
แม่น
จนผู้เพิ่นไปจังหันมาถาม
แม่น
ไปพอไม่ออกเพิ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็นผาบ่
พระบ่เห็นพระบ่เห็นแต่ว่าเห็นตา
เห็นตาวัด
เห็นตะวัดแล้วก็เห็นคุณยายล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกให้ไปกินข้าวแล้วก็ย่างออกวัดแต่ว่าพระบ่เห็นบ่
ค่ะ
วัดนั่นก็มีแต่คุณยายคนเดียว
เห็นพระ แม่น
อืมค่ะ
บ่เห็นพระ
เฒ่าบ่คุณยายคนนั้น
ก็70 80นี่ล่ะ
ค่ะ
มีหยังเฒ่าอยู่
ค่ะ บ้านนี้ถ้าให้นาตาตีเป็นตัวเลข สิตีตัวใดเอาตัวใด
ตัวเลขบ่ตัวเลขการหน้าตาก็ว่าป้ายรถใหญ่และป้ายรถหกล้อแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
4090เนาะ
ค่ะ
4090
แม่นเพราะว่ามันรถคันนั้นมันลงเหวไปเนาะ
อืม ค่ะ
ลงแบบไปเรื่อยๆเบรกยังได้ก็แบบบ่อยู่จังซี้นะ
แต่ว่าก็บ่จำต้นไม้
ก็แบบมันก็เป็นต้นไม้ไงต้นไม้น้อยบู้ไปนะหักเป็นแถบๆไปคือกันนั่นล่ะ
บูไป ค่ะ
แม่นแต่ว่าดีแน่ที่ว่ามันบ่ตกเหว
ค่ะ
ก็คือหน้าตาแบบในความฝันน่ะตัดสินใจว่า หัก หักพอหักวืบไปก็เป็นบาดจังซี้นะ
ค่ะ
ก็เน้นไปที่ป้ายทะเบียนรถเพิ่นเนาะ
ค่ะ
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 4090เนาะ
แต่ว่าอายุเอื้อยของน้าตาก็สำคัญอยู่เดะเพราะว่าในความฝันนี่เพิ่นกระโดดออกจากรถ
4090
ไป
แม่น
เนาะ
ไปด่าเขาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อายุเพิ่นก็50เนาะ
ค่ะ
เอื้อยเราอายุ 50ปีเต็มพอดี
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
50
50แต่ว่าหน้าตานั้นก็บ่ได้เป็นหยัง
ค่ะ
บ่ค่ะบ่ได้เป็นหยัง
แต่ว่ากันอาจารย์นี่ก็สิเป็นคนสำคัญอยู่เพราะว่าปีนขึ้นไปนั่งเป็นคนขับ
แม่นไปขับแทนเพิ่นแบบว่าไป
ค่ะ
คือช่วยเหลือชีวิต
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าคันคือหน้าตาบ่ไปบ่ในความฝันนั้นคือคันบ่ตัดสินใจว่าไปบังคับรถก็คือรถคันนั้นกับคนที่นั่งข้างหลังนี่ก็คือจะตกลงไปในเหวเลยนะ
ค่ะเพราะว่าตำตรงหิวเลยเนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าไปหอดหิวแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นตกอันนี้คือคันบ่หักออกนี่ก็คือตกลงเหวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะความฝันของนาตามีหยังเพิ่มเติมไหมคะ
บ่ค่ะก็ฝันซ้ำนี่เนาะก็ฝันแค่นี้เนาะก็หุ่นเมื่อเลยว่า ไปไหว้พระขอพรกับหุ่นเมื่อเลย
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนาตาหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเราไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของหน้าตาเนาะค่ะเนาะทะเบียนรถ490ค่ะอายุพี่สาว50ปีค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่16มีนาคม2567เนาะค่ะเนาะก็มีเพิ่มเติมเข้ามาคือเลขอายุของหน้าตา38ปีค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดก็บ่ได้เขียนลงเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังตัวเลขแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานนำกันอีกค่ะท่านผู้ชมกะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ